อ่ะเดี๋ยวผมขยายให้กว้างๆหน่อยนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือบิลเงินสดแล้วมันยังไงครับอาจารย์เจี๊ยบต้องการอะไร
สิ่งที่จะสอนดังต่อไปนี้บิลเงินสดนี่คืออันตรายมากนะคะส่วนใหญ่มักผิด เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่บิลเงินสดจะออกจากพวกที่เป็นร้านค้าบุคคลธรรมดาซึ่งกลุ่มเหล่านั้นนะคะก็ไม่สนใจความถูกต้องหรอกค่ะ
คือจริงๆจะไปบอกว่าร้านค้าบุคคลธรรมดาออกแค่บิลเงินสด ไม่ใช่นะ ผมเห็นเป็นนิติบุคคลบริษัทใหญ่โตเลยเขียนบิลเงินสดมาแล้วเขียนว่าสด
โอ้
ล่าสุดนี่ไปซื้อวัสดุมาทำอะไรอ่ะทำหน้าออฟฟิศอ่ะเขาเขียนว่าสดเลยเขาไม่สนใจเลยว่าผมอ่ะจะออกในบิลอะไรเขาเขียนว่าสดเลย คือเขายังทำอย่างนี้อยู่แม้ว่าในเรื่องของภาษีจะมาบอกว่าคุณได้บิลแบบนี้มาเอามาเป็นค่าใช้จ่ายไม่ได้แต่ผู้ให้บริการหรือผู้ขายสินค้าไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือนี่ยังมีคนที่เขียนชื่อลูกค้าว่าสดอยู่ปัจจุบัน
อ๋อ
ดังนั้นก็เป็นมุมมองของคุณเองซึ่งเป็นผู้จ่ายเงินที่คุณอยากจะได้มาเป็นค่าใช้จ่ายของคุณคุณต้องบอกเขาเลยว่าให้เขียนชื่อคุณหรือเอานามบัตรให้เขาเขียนชื่อบริษัทลงไป
ก่อนจะรับกลับบ้านรับบิลกลับบ้านต้องตรวจก่อน
ใช่เพราะว่าพนักงานขายที่นั่นเขาก็ทำอะไรง่ายๆเหมือนที่เขาทำอ่ะแล้วเขาก็ไม่ได้แคร์ด้วยว่า เราจะเดือดร้อนหรือเปล่ามันเป็นการรับ ความรับผิดชอบของเราเองที่เราอยากจะได้ประโยชน์เราก็ต้องบอกให้เขาทำพฤติกรรมใหม่กับเราส่วนเขาจะไปทำพฤติกรรมใหม่กับคน พฤติกรรมเก่ากับคนอื่นหรือเปล่าก็ต้องไปดูอีกว่าลูกค้ารายนั้นเขาต้องการบิลหรือไม่แต่ตอนนี้เราเป็นนิติบุคคลแล้วเราต้องการบิลที่ถูกต้อง
ค่ะปกป้องผลประโยชน์ตัวเองนะคะโดยการที่ถ้าเกิดเราเห็นข้อความในบิลไม่ถูกต้องแล้วนะคะหรือเป็นบิลที่สรรพากรไม่ยอมรับแล้วนะนั่นหมายความว่าอะไรคะเราได้บิลตัวนั้นมาซึ่งเป็นบิลที่ผิดเมื่อเป็นบิลที่ผิดก็เป็นค่าใช้จ่ายบริษัทไม่ได้
อืม อืม
ไม่ทำให้คุณประหยัดภาษีแต่ถ้าเกิดวันนี้ค่ะคุณบอกว่าอ่ะโอเคฉันเรียนมาแล้วนะฉันเห็นแล้วนะว่าองค์ประกอบของบิลมันไม่ถูกต้องอ่ะโอเคคุณพนักงานขายคุณช่วยแก้ไขบิลให้ฉันหน่อย
ครับ